สวัสดีครับ วันนี้เรามาคลัชที่สองนะฮะ คลัชที่สองมัน มีความแปลกประหลาดใจนิดนึง คือว่าตัวผู้เนี่ย ผมใช้เป็น OD Enchi Het Candy นะฮะ แล้วก็ ตัวเมียเป็น Albino Enchi ปกติปกติ Albino Enchi ตัวเมียตัวนี้จ่ายลูกสวยมาก Enchi เขาจะลายเข้ม ผลผลิตที่ได้จริงๆแล้วมันได้ไข่มาหกฟองนะฮะแต่ว่าสองฟองเนี่ยมันเสียมันตายไปก่อนนะฮะแต่ว่าตัดออกมาดูแล้วเนี่ย มันก็เป็น เป็นตัวเต็มอะฮะคือทุกตัวเนี่ยมันต้องเป็น Candino ถูกไหมครับเพราะว่าเข้ากับตัวพ่อเป็น Het Candy นะฮะแต่ว่า ทุกตัวเป็นตัวเต็มหมดเลย ไม่มี Het ไหมเห็นเลยผมก็เลยไม่แน่ใจว่า สรุปตัวพ่อเขาเนี่ย เป็น Candy ตัวเต็ม คือ OD Enchi Candy หรือว่าเขาเป็น แค่ Het กันแน่แต่ว่าผมเดี๋ยวมาเอาตัวพ่อเขาให้ดู โอเค คือเป็น Paradox ทั้งตัวนะฮะเป็น Paradox Candy ที่ตอนแรกคิดนะฮะ แต่ลาย Enchi เนี่ยเห็นชัด pattern ของ OD ก็มีให้เห็น เพราะนั้นตัวเนี้ย เอ่อมันอาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็น OD Enchi Candy เลยแต่ว่าสิ่งที่มันไม่บอกอย่างนั้นเพราะว่าตาของเขายังเป็นสีดำอยู่ ไม่ได้เป็นสีทับทิม นะฮะก็ไม่เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว Paradox เลยเนี่ยมันส่งผลไปถึงกับลูกตาเขาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูฮะผมใช้ พ่อนี้กับอีก สองแม่มีมีอีกสองแม่นะฮะถ้าเกิดผลประกอบการออกมาแล้วมันเป็นตัวเต็มทั้งหมดเนี่ยน่าคิดละ นะแต่ถ้าเกิดว่ามีหลุด ตัว Het มาก็โอเคแสดงว่าคอกนี้โชคดีนะฮะ ตัวนี้เป็น OD Enchi Het Candy ได้มาจากหมอนรงค์นะฮะ โปปื้มก็ยังงงอยู่ว่าตกลงตัวนี้เป็นอะไรกันแน่ เดี๋ยวรอดูผลผลิตคลัชอื่นกันแล้วกันแต่ว่าคลัชนี้ได้ตัวเต็มหมดเลย โอเคแล้วก็มาดูกันว่า ในนี้ มีอะไรบ้างนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยเป็น Candino อยู่แล้วนะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าทุกตัว เป็น Enchi เพราะว่า Head Stamp บอกเลย เดี๋ยวรอดูสีตอนออกคาบแรกมามันจะเด้งกว่านี้แล้วเราจะมาฟันกันอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนมี OD ไม่มี OD แต่เท่าที่ดูตอนนี้คือทุกตัวมี Enchi แล้วก็เป็นเพศเมียหมดเลย กี่ตัวล่ะสี่ตัว คาชนี้ได้มาหกนะฮะแต่ว่า สองใบเสียไป นะฮะหัวเหมือนกันหมดเลยหัวนี่มี Enchi หมดเลย คือขั้นต่ำก็คือ Enchi Candino ครับ แต่มี โอ ดี หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูดูจากเอ่อ pattern เขา บางตัว น่าจะมีครับ อย่างตัวนี้เป็นต้น สีก็จะต่างนิดหน่อย แต่หัวมี head stamp เป็น Enchi หมดเลย แต่ยังดูไม่เห็นมีตัวไหนเป็น Super Enchi นะฮะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราออกคราบมาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันว่า มี morph อะไรบ้างแต่ว่าเช็คชัวร์แล้วคือทุกตัวเป็นเพศเมียหมด สุ่มสักทีหนึ่ง เพศเมียเลย เพศเมียหมดเลย โอเคครับ วันนี้เรามาอัปเดตลูกงูคลัชแรกกันนะฮะหลังจากออกคราบแรกแล้วลองดูว่าได้อะไรบ้างเอ่อตอนแรกที่ผมตีไปมี มีตี morph ผิดเพราะว่าตอนที่อยู่ตอนที่เพิ่งออกมาจากไข่เนี่ยสีเขายังไม่ชัดเจน ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกเป็น Leopard Spider วาย บี นะครับ Leopard Spider วาย ดี บี คือคลัชนี้จะมี วาย บี ทุกตัวเพราะว่าพ่อเป็น Cypress Ivory นะฮะ Leopard Spider วาย บี เพศผู้นะครับ ก็ ตัวที่สอง จะเป็น Cypress Spider วาย บี เพศผู้เหมือนกัน ก็ ตัวที่สามเพศผู้เหมือนกันนะครับ จริงตัวนี้เป็นตัวท็อปของคลัชเลยเป็นเอ่อ Leopard Spider Cypress วาย บี Leopard Spider Cypress วาย บี ก็ไม่ควงนะฮะ คือ Cypress กับ Spider เนี่ยบางทีมันจะส่วนใหญ่มันจะควงหัวมันจะควงกว่า Spider เยอะนะฮะ แต่นี่ก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวรอตอนฝึกให้กินจะรู้ว่ามันจะควงมากไปกว่านี้หรือเปล่า ตอนนี้ยังปกติ ก็ประมาณ Spider อันนี้เป็น Cypress วาย บี นะครับ แต่ Cypress ตัว Cypress วาย บี ตัวนี้สวย pattern ดี แล้วก็ blush ก็สวยงาม belly ชัดเจน เพศผู้เหมือนกัน สองตัวสุดท้ายเป็นเพศเมียนะครับ ตัวแรกเป็น Cypress วาย บี เหมือนกัน ตัวนี้ blush สวยมาก flame ขึ้น belly ชัดเจนเลย Cypress วาย บี เพศเมีย ใช้เป็นอะไรต่อยอดหรือว่าเอาไปทำ het ทำอะไรได้แทบจะทุก morph เลยฮะ ตัวสุดท้ายของคลาสแรกนะครับ ตัวนี้ผมตีผิด ตอนแรกคิดว่าเป็นเป็น Cypress Leopard วาย บี นะแต่ว่าพอออกคราบมาแล้วผมดูแล้วเออน่าจะเป็นแค่ Leopard วาย บี แค่นั้นนะแต่เป็นเพศเมีย ใครที่ <laughs> จองหรือว่าเล็งตัว Cypress Leopard วาย บี ไว้ต้องรอคลัชอื่นแล้วนะครับ เพราะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นแค่ Leopard วาย บี แค่นั้น แต่ว่าสวยฮะ แต่ไม่น่ามี Cypress ฮะ เพราะว่าถ้ามี Cypress เนี่ยหลังจะเป็นจะเป็นเส้นมากกว่านี้ แล้วก็สีของ pattern เขาจะออกสีเป็นน้ำตาลทองฮะ มันไม่ได้เป็นสีแค่นี้ ตัวนี้น่าจบแค่ Leopard วาย บี โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวคลาสต่อไปมาติดตามกันครับ